ก่อนหน้านี้ก็เคยทำร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วก็ขายข้าวแกงแล้วก็เลิกไป อยู่ครั้งหนึ่งแล้วก็ ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรก็เลยมา เปิดมาเปิดอีกครั้งหนึ่งซึ่งใช้สูตรเดิมที่เคยที่เคยลองทำเองมาตลอดนะคะ เสริมด้วยข้าวขาหมู แล้วก็พอมาทำเป็นข้าวขาหมูก็ ลูกค้าก็ว่า อยากลองอยากลองก๋วยเตี๋ยวขาหมูก็เลยคิดทำก๋วยเตี๋ยวขาหมูขึ้นมาด้วยแล้วก็ เพิ่มด้วยคากิซึ่ง คากิสุพรรณหายากไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีทาน ผลตอบรับตอนนี้ก็คือ ข้าวขาหมูกับก๋วยเตี๋ยวขาหมูดีมากก๋วยเตี๋ยวคากิ ซึ่งแล้วตอนนี้ลูกค้าก็คือให้ลองทำเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำคากิด้วย อร่อยอร่อยมาก
ทั้งหมดกี่ปีละ
สี่ปีค่ะใช่กระแสตอบรับก็คือตอนแรกๆก็ลูกค้าก็เริ่มมาลองทานลองทานแล้วก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วยการบอกต่อด้วยความอร่อยของเราอะค่ะ
ยกไปเลยเดี๋ยวเปิด
จุดเด่นก็คือขาหมูนี่แหละค่ะเนื้อนุ่ม
ค่ะ
หนังละลายเนื้อจะนุ่มมากนะคะ แล้วก็หอม หวานนิดเค็มหน่อยอะค่ะ
อันนี้เป็นสูตรของร้าน
ใช่ค่ะ แล้วก็คากิคากิก็ เปื่อยกระดูกทะลุเลยค่ะ
อ๋อ
ที่ร้านนะคะที่เด็ดที่สุดก็คือทานข้าวขาหมูก็ต้องมีเกาเหลาต้มยำด้วยเกาเหลาต้มยำเราก็ใส่เครื่องในหรือลูกค้าที่ไม่ทานเครื่องในก็บอกเราได้นะคะก๋วยเตี๋ยวเราก็กับเกาเหลานี่เราจะใส่หมูสับไส้ตับลูกชิ้นหมูเด้งรวมเลยนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวคากิ
แต่ถ้าลูกค้าไม่ทานเรื่องไหนก็ให้แจ้งแม่ค้าได้
ถ้าสมมติร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงยันกี่โมง
ที่ร้านเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงถึงบ่ายสามครึ่ง เปิดทุกวันค่ะจะหยุดแค่สิ้นเดือนวันพุธวันพุธสิ้นเดือนของแต่ละเดือนนะคะเดินทางก็ถ้ามาจากเมืองสุพรรณนะคะประมาณยี่สิบกว่าโลเลยตลาดสวนแตงมา ชิดซ้ายมาเลยนะคะพอ พอเจอไฟแดงเราแจงก็อยู่ตรงไฟแดงเลย โอ้ศูนย์แปดหกเก้าสี่เจ็ดแปดเก้าสองสามแล้วก็ถ้าลูกค้าที่สนใจเกี่ยวกับแบบว่าขาหมูไปงานนะคะหรือว่าไปทำบุญที่ร้านมีเป็นแบบเป็นยกขามีให้พร้อมบริการตลอด
มาทานบ่อยไหมครับ ติดใจอะไรครับเนี่ย
ทุกวันสั่งได้ค่ะ
ข้าวขาหมูอร่อยฮะโอ้ คาเกะนี่สุดยอดเลยครับอืม อร่อยไหมครับผม
สุดยอด อร่อยมาก ข้าวขาหมู ข้าวคากิ ต้มยำ เกาเหลาต้มยำ
เป็นไงบ้างครับก๋วยเตี๋ยวขาหมู
อร่อยค่ะ
มากินบ่อยไหม
บ่อยมากเลยครับ
อืม
อะไรมาสุพรรณบุรี
อืมสุดยอด นะ
อ๋อเจ๊จุ๋มดอนแจงนี่ไง
คาเกะ อืมต้องลองครับก๋วยเตี๋ยวคาเกะหนึ่งเดียวในสุพรรณ อร่อยมากท้าให้ลอง